พบกับรถเข้ามาใหม่ค่ะ Toyota Yaris Hatchback คันนี้นะคะคุณขาเป็นโฉมรถปี 2015 ค่ะ กับเลขไมล์วิ่งแค่ 167,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะคะ แล้วก็เป็นรถเชื้อเพลิงเบนซินที่ไม่ติดแก๊สค่ะ เราขายแค่ 269,000 บาทค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ Mikecar เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนานถึง 5 ปีเต็มเลยนะคะ แล้วก็ยังมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอนค่ะ ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนะคะ นานถึง 5 ปี แล้วก็บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีทั่วประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ จะมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้ลูกค้าด้วยค่ะ 1 ปีเช่นกันค่ะบอกเลยค่ะว่าโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับน้องบีบีดินได้นะคะ กับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้น้องบีได้รถสไตล์มินิมอลนะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันคุณนะเพราะว่า Toyota Yaris คันนี้ค่ะ เป็นฮัตแบ็กเครื่อง 1.2J โฉมปี 2015 นะคุณหาเครื่อง 1,200 อัตราสิ้นเปลือง ไม่ต้องพูดบอกเลยค่ะว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ที่สำคัญรถคันนี้นะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะคุณหาบอกเลยค่ะว่าราคาอยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อในราคาที่ถูกผ่อนถูกแล้วนะคุณหาแต่คุณภาพตัวรถนะคะ เอาง่ายว่าสวยมาก ต้องอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ของแถมยังแบบอีกมากมายนะที่รอคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันดีกว่าปะไฟหน้านะคะจะมาพร้อมกับฮาโลเจนค่ะ ไม่ใช่มาพร้อมกับอีกเป็นไฟหน้าฮาโลเจนเลยด้วยซ้ำนะคะคุณขาเพราะว่าเป็นเครื่อง 1.2 ตัว J นะคะ แล้วก็ตัว 1.2J เนี่ยจะมีความโดดเด่นก็คือจะเป็นกระจังหน้านี้ค่ะเขาจะเป็นพลาสติกสีดำนี่เห็นไหมคะ เป็นสีดำตัดอย่างนี้เลยค่ะ นี่ไฮไลท์ของเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว E อ่ะบีมองว่าจะเป็นสีทองเมทัลลิกนะคะ แต่นี่เป็นตัว J ไงเลยเป็นสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาค่ะเต็มฝ่ามือเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะมือเราเล็กหรือเปล่า <laughs> โลโก้นะคะโตโยต้าตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคุณหาจะบอกว่า ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ลูกค้าสามารถที่จะตกแต่งออปชั่นเพิ่มเติมได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ แต่คันนี้เขาจะเน้นความเป็นรถบ้านนะคะ เน้นเป็นรถบ้านเพราะสภาพเดิมๆก็สวยอยู่แล้ว มาที่ ฝั่งทางล้อกันค่ะ บอกกี่ครั้งว่าอย่าแตะอย่าแตะเดี๋ยวโดนล้อ <laughs> แม็กของเขาทุกคนอาจจะเป็นแม็กที่มาจากโรงงานนะคะเป็นแบรนด์ของโตโยต้าเลยนะคุณหาก็คือสวยงามนี่ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะเนี่ยนะแล้วก็ยางของเขาค่ะจะเป็นยางขอบ 15 นะเป็นยางเดิมไซส์เดิมจากโรงงานเช่นกันค่ะ สเปคยางก็คือ 185/60 R15 นะคะ แล้วก็คันนี้นะคุณหาบีลืมบอกไปว่าเดี๋ยววันที่ลูกค้ารับรถนะน้องบีเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ นี่จะเปลี่ยน 3 เส้นก็ไม่ได้เนาะต้องได้ 4 เส้นด้วย <laughs> แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขานะคะจะมีที่แก้มค่ะ 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยนะเพราะว่าที่มีไฟเลี้ยวที่แก้มเพราะว่าตรงเนี้ยตรงหูช้างค่ะยังไม่มีไฟเลี้ยวแบบฝังนะคะเลยมีไฟเลี้ยวที่แก้ม2ฝั่งซ้ายขวาแบบนี้นะจ๊ะระบบหูช้างนะคะจะเป็นระบบพับมือค่ะนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะเป็นระบบพับมือนะคะพับได้ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะหักนะเพราะเขาตั้งระบบมาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นรถ หูช้างสีเทาตัดกับสีดำค่ะ ให้ความโดดเด่นแล้วก็ดูสวยดูสปอร์ตนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะ เน้นตกแต่งด้วยโทนสีดำๆนะคะ แล้วก็ฝั่งทางคิ้วกันศาสตร์ค่ะ จะได้มากับเจ้าของเดิมที่เขาตกแต่งมานะคะคุณหาแค่คิ้วกันศาสตร์ก็โอเคนะก็ดูสวย นี่คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ ยังสวยงามยังใหม่อยู่เลยนี่ขนาดรถปี 2015 นะจ๊ะ แล้วก็กระจกของเขาค่ะเป็นกระจกออกห้างค่ะ แบรนด์โตโยต้าค่ะบ่งบอกให้รู้เลยว่าเฮ้ยหนึ่งเลยถ้าดูรถไม่เป็นนะ มั่นใจเลยค่ะว่ารถไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนคุณค่ะเพราะว่ากระจกออกห้างเนี่ยแพงนะแพงนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ที่เปิดประตูคุณหาจะเป็นสีโครเมียมค่ะ สีโครเมียมค่ะนะขอโทษค่ะ สีเทา เดี๋ยวนะเราดูอันนี้สีโครเมียมที่เปิดประตูสีเทา ขอโทษ <laughs> ในความสับสนนะคะที่เปิดประตูจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถนะคะส่วนโครเมียมตัวนี้จะเป็นตัวกันรอยนะคะจะเป็นลูกค้าคนเดิมเขาจะมีการแบบตกแต่งแล้วก็ใส่มานะคะ เพื่อที่แบบไม่อ c เซสซอรี่ของเรานะมาขูดกับตัวรถหรือว่าเกิดลายขนแมวนั่นเอง สวยงามมากค่ะคุณหาบีแนะนำว่าลูกค้าสามารถเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยนะคะจะมีการตกแต่งใส่กันรอยมาสองฝั่งซ้ายขวาเลยสวยมากค่ะแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคุณหาอยู่ฝั่งทางซ้ายมือของคนขับนะคะรองรับ 9195 นะคะ E10 E20 สามารถเติมได้นะคะ E85 ก็เติมได้คุณหาแล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้ คันนี้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยเป็นรถน้ำมันนะคะเครื่อง 1.2 คุณหาเครื่อง 1,200 อัตราสิ้นเปลืองประมาณสัก 23 โลลิตรค่ะก็ขึ้นอยู่ที่ช่วงที่น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ มาดูฝั่งทางด้านท้ายกันเลยค่ะลักษณะไฟท้ายคุณอาจจะเป็นเหมือนกับตัว C หรือว่าบางคนจะเรียกว่าเฮ้ยเป็นแบบบูมแมลง จิ้ว คือมันต้องวิ่งกลับมาใช่ไหม <laughs> บูมแมลงนะคะแล้วก็คุณหาความเป็นไฟท้ายของโฉมปี 2015 อาจจะมีการแตกลายงานอยู่นิดนึงเนี่ยให้ดูเดิมๆเลย นิดเดียวจริงๆนะนิดจริงๆคุณหานี่คือความเดิมของเขานะคะแล้วก็ด้านท้ายนะคะเป็นไฟเดิมจากโรงงานคุณหาขออนุญาตดูสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะคะมีความสวยงามมาเนี่ยค่ะ แยกไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคุณหาไฟถอย สวยมากค่ะแล้วก็ด้านล่างคุณหาจะเป็นไฟทับทิมค่ะนี่สองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะไฟทับทิมแล้วก็เสียงท่อจะเป็นท่อเดิมค่ะแล้วก็ระบบเปิดท้าย ระบบเปิดท้ายนะคะตัวนี้จะง้างตรงนี้ เปิดปุ๊บปิดปั๊บนี้ค่ะนี่เป็นแบบเมนนวลนะคะ หรือว่าจะใช้กุญแจเปิดก็ได้ กุญแจไขแล้วก็จะมีไฟเบรกด้วยคุณหาจะเป็นไฟดวงที่3ฟิล์มค่อนข้างที่จะทึบๆนะถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่เห็นแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสตาร์ทแล้วเหยียบเบรกนะแล้วก็ใส่เกียร์ถอยอะไรเงี้ยไฟมันจะขึ้นนะคะแล้วก็เสาอากาศของเขาค่ะนี่ เป็นเสาเดิมที่มาจากโรงงานนะคะสวยงามมากบอกเลยว่าคันนี้นะคะเน้นความบ้านความเดิมจริงๆค่ะมาดูล้อนะคะ ล้อสองฝั่งซ้ายขวานะคะเป็นแม็ก <laughs> อีกข้างนึงเป็นล้อกระทะไม่ได้ต้องเป็นแม็กใช่ไหมแล้วก็กระจกค่ะกระจกออกห้างเหมือนกันค่ะโตโยต้าคันนี้นะคะฟิล์มรอบคันก็ประมาณสัก 40% น่าจะเป็นฟิล์มแบบดำๆนิดนึงก็ประมาณสัก 40% ใครมีปัญหาด้านสายตาก็ยังสามารถขับขี่ตอนกลางคืนได้อยู่นะคะสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ฝั่งคนขับ คนขับด้านหน้านะคะคุณขาคนขับไม่ขับข้างหน้านะขับตรงไหนแล้วนะคะอ่ะมาอยู่ฝั่งทางคนขับนะคุณขาก็คือบอกเลยค่ะว่าพอมานั่งปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เป็นเบาะผ้านะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นเบาะผ้าที่รองรับสรีระได้ดีนะคะเขาจะมีตัวแบบตัวเว้าเบาะโอบอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อดีของเบาะผ้าคุณขาเวลาเรานั่งรถนานๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไม่ปวดตูดไม่เมื่อยก้นนะคะแล้วก็ไม่มีแบบว่าเหงื่อออกนะคะประมาณนี้ไม่มีเหงื่อออกตามจุดซ่อนเร้นนะคุณด้านนี้นะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอปรับเบาะก่อนนะที่มาของคำว่าสุดตีนก็คือ ขาไม่ถึงคุณหานี่คือเบาะเขาถอยมาจนสุดจริงๆคุณน้องวีมองว่าสูง190ก็ยังสามารถขึ้นมาขับรถได้มานั่งคันนี้ได้นะคะสบายมากแล้วก็เพดานเนี่ยเหลือเยอะมากนะคะเดี๋ยวปรับเบาะให้ดูก่อน ปรับให้สุดเลยนะ เราเป็นสาวไทยสายขาตัดชก <laughs> ปั๊ม ยังไม่หมดอีกแล้ว <laughs> เอาปั๊มก่อนค่ะใกล้ยัง คุณมันแบบไม่ต้องซื้อแบบเบาะมาเสริมตูดเลยนะเนี่ยคือปั๊มได้แบบเยอะมากนะคะ อ่ะ ขณะที่เราปั๊มนะคะคือเบาะเขาจะขยับมาข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเลื่อนมาอย่างนี้นะคะรู้สึกว่าขาถึงแล้ว โอเคนะคะพอเวลาสูงขึ้นปุ๊บน้องวีชอบตรงที่ว่าการมองเห็นด้านหน้าคือมันเคลียร์เราสามารถที่จะกะได้เลยว่าเราควรจะจอดในระยะไหนนะคะตอนนี้คือน้องบีสูง115แล้วก็ปั๊มเบาะมาจนสุดแล้วนะคะให้มันสูงขึ้นสุดๆแล้วก็ตอนนี้ค่ะ คิดว่าหัวก็ยังเหลืออยู่ ประมาณ2กำปั้นนะคะประมาณ2กำปั้นประมาณนี้นะคุณหาก็รู้สึกว่าโอเคค่ะเหมาะกับสรีระของเราแล้วก็พวงมาลัยของเขานะสามารถปรับได้2ระดับค่ะก็คือจะเป็นลงต่ำแล้วก็ขึ้นบนนะคะเดี๋ยวน้องวีปรับให้ดู คันนี้จะบอกว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ปรับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟิตมากเนี่ยค่ะ นี่มีต่ำขนาดนี้หรือว่าเราจะเอาสูงขึ้นก็ได้นะคะจะปรับได้2ระดับนะคะ แล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนี่ด้านนี้ค่ะโอเคค่ะพวงมาลัยของเขาค่ะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคุณหาค่อนข้างที่จะ ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคุณรุ่นนี้ก็เฮ้ยโอเคอะแล้วก็การตกแต่งของเขาน่าจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นหุ้มหนังนะคะแล้วก็ สวยอะ <laughs> แล้วก็สวยอะ มีระบบถุงลมนิรภัยนะคุณอาด้านนี้ค่ะแล้วก็เป็นแตรอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าอยากให้ถุงลมทำงานก็ต้องเอาหน้ากระแทกแรงๆนะคะแต่อย่าหาทำเดี๋ยวโลโก้มาสด้าเอ้ยโลโก้โตโยต้านะคะ แปะหน้าเรานะไม่ได้นะ <laughs> เคยเห็นข่าวไหมแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะคุณขาก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นคล้ายๆกับลวดลายแบบเป็นหนังนะคะแต่เขาเป็นพลาสติกสีดำเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะการตกแต่งของเขาด้วยความที่ว่าด้านนอกคุณขาเป็นรถสีเทาสีโทนสว่างด้านในก็เลยแบบออกแบบมาเป็นแบบทึบๆนะคะเอาง่ายๆเลยว่าเฮ้ยเรามันเหมาะกับเรานะเพราะเราแบบเป็นสไตล์สาย dark อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบนะคะแล้วก็คอนโซลกลางของเขาค่ะนี่จะรองรับนะคะแผ่น CD DVD MP3 ค่ะวิทยุ FM AM คุณสามารถเล่นได้แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะรองรับสาย AUX เล่นกับโทรศัพท์และแฟลชไดรฟ์ด้วยเนี่ยค่ะ ไลฟ์เพลงแบบมาเล่นได้ตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ค่ะ Work รถนะคะ ช่องแอร์ก็สองฝั่งซ้ายขวา นี่ขนาดเป็นรถเดิมๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แอร์เย็นมาก เย็นฉ่ำเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะจะเป็นไฟขอทางค่ะ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะ รุ่นเนี้ย ไม่สตาร์ทเปิดไฟขอทางก็ติดนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะเป็นตัวแอร์ตัวปรับมือหมุนนะคุณค่ะเป็นทิศทางของแอร์ทิศทางของลมต่างๆนะอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ จะเป็นระบบของแอร์นะ อันนี้คือเย็นด้านหน้านะคะ แล้วถ้าเกิดมาหมุนมาทางด้านนี้ก็คือเย็นเท้าด้วยนะคะ ถ้าเป็นอันนี้ค่ะจะเป็นความแรงของลมค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ความเย็นของแอร์เนี่ยค่ะ เล่นได้ง่ายมากคุณค่ะ option ไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูแบบไม่งงนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นระบบแอร์วนค่ะ นี่ก็คือจะเป็นแอร์ที่แบบว่าภายในรถนะคะ เป็นอากาศภายในรถ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนตรงนี้นะคะ มาถึงจุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวที่ออกซิเจนเข้ามาด้านในค่ะ หรือว่าจะเป็นอากาศข้างนอกนะเข้ามาด้านในนั่นเองนะคะ อาจจะแบบถ้าขับรถไปจอดตามท่ออาจจะมีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์นะอาจจะหาว่าคนข้างๆนี่แบบตดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือเซลล์นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะเป็นไล่ฝ้าบานหน้านะคะ โหมดนี้ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะคะ จะเป็นที่ ไว้แปลงสาย AUX ค่ะ เสียบโทรศัพท์ได้นะคะ เสียบไว้แปลงสายชาร์จแบตหรือว่าจะเป็นตัวแบบแปลงสายกล้องติดหน้ารถยนต์คุณสามารถทำได้นะคะ ระดับไฟประมาณสัก 12 โวลต์หรือว่า 120 วัตต์นะคะ ด้านนี้ แล้วก็เกียร์ค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นี่เกียร์ออโต้ขั้นบันไดก็มีความปลอดภัยทั้งคุณแล้วก็ครอบครัวนะน้องบีชอบตรงที่ว่าถ้ามีน้องๆหนูๆนะคะ ดื้อๆนั่งไปด้วยเนี่ยเวลาเขามาจับเกียร์นะคะ การเข้าเกียร์มันจะเป็น step เนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะ ไม่แตะเบรกเราจะเข้าเกียร์ไม่ได้ มันจะล็อกเลยนะคะเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ต้องมีแตะเบรกอยู่นะคะเพราะตอนเนี้ยเราอยู่ที่เกียร์ P นะคะ ตรงไฟด้านนี้เขาจะไม่มีการโชว์ว่าเราอยู่เกียร์ไหน แต่ว่าหน้าจอจะมีการบอกเขาว่าตอนเนี้ยเราอยู่ที่เกียร์ P นะถ้าเปลี่ยนเป็น R ก็จะขึ้นเป็น R ตรงนี้ค่ะ นี่หน้าจอตรงนี้นะคะ เนี่ยรถชอบตรงนี้แหละ เพราะบางทีฉันก็งงว่าฉันอยู่เกียร์ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> งงนะว่าเฮ้ยฉันจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังทำไมมันอยู่ที่แบบเกียร์อะไรอ่ะเกียร์ D หรือว่าเกียร์ N ว่าตอนนี้นะคะ คือแบบงงๆบางคนก็ยังงงบีเองก็เป็นนะคะแบบขับรถจนแบบเราไม่ได้มองแล้วว่าเราเข้าเกียร์อะไรอ่ะเรามองแค่หน้าจอแล้วว่าเราชินไงแล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเบรกมือก้านยกนะจ๊ะนี่เป็นเบรกมือก้านยกนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ จะมีที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถใส่ได้นะคะขวดน้ำขนาดใหญ่ ตรงนี้แล้วก็ใส่โทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้นะ2เครื่องเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ใส่ได้ไหมได้ ใส่ได้นะคะ <laughs> คนบ้าจะพกอะไรเยอะแยะนะคะ ใส่ได้คุณ ไม่รู้ว่ามีช่องไว้ใส่อะไรแต่ใส่ได้แล้วกันนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะไม่มีที่พักแขนแต่ถามว่าสามารถที่จะแบบซื้ออ c เซสซอรี่เข้ามาเสริมได้ไหมคุณสามารถที่จะทำได้นะคุณ สามารถซื้อเข้ามาได้นะคะ แต่ถามที่พักแขนจำเป็นไหมไม่จำเป็นเลยค่ะ นี่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูช่องทางเอกสารด้านหน้านะคะ ลองเปิดดูค่ะ เอามือล้วงดูลึกไหมคะ ตัวนี้สามารถใส่เอกสารกระดาษ A4 ต้องพับนะเพราะไม่งั้นมีว่าเอกสารงอแน่ๆนะคะต้องพับกระดาษ A4 แล้วก็ถ้าเป็นคู่มือของรถนะสำเนารถคุณก็สามารถที่จะใส่เก็บได้ปกติค่ะตรงนี้ถุงลมนิรภัยนะคะฝั่งทางด้านนี้ค่ะแอร์แบ็กทำงานนะจ๊ะ นี่แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ม่านบังแดดนะคะม่านบังแดดเขาจะไม่มีกระจกมานะคะเพราะว่าเป็น 1.2 ตัว J สองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะไม่มีม่านบังแดดมา แต่ว่าไฟของเขาต้องติดแน่นอนนี่เชื่อเลยว่าไมค์คานะเวลาเช็ครถนะแบบเช็คจริงๆนะคะสวยมากคันนี้ นี่คือลูกค้าเจอสภาพที่แบบว่าวิ่งผ่านน้ำมานะ แต่ว่าไฟส่องแผนที่ด้านนี้ไม่มีนะคะเพดานสะอาดมากนะคะ มีแฮนด์โหนมาให้ด้วยโหนทำไมฉันขับรถอยู่ <laughs> ตกแต่งอ c เซสซอรี่ให้มานะก็แบบไม่อยากจะกักหรอกอะไรอย่างนี้ก็อยากแถมมาให้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางห้องโดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ด้านหลังคุณหาคือห้องโดยสารนะคะบอกเลยค่ะว่าความเป็นรถ 5 ประตูหรือว่าแฮชแบ็กของเขานะคะไม่ได้แคบเด้อดูสิเขาก็ยังเหลือเยอะยังกว้างอยู่นะคุณหาเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่น้องบีจะขยับลงมานะคือเธอจะออกจากรถนั่นแหละค่ะคือต้องมีการปรับเบาะถอยลงมานะคุณหานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านข้างตรงนี้ค่ะก็คือ สูง 190 มานั่งก็เขายังไม่ติดนะที่จริงเรารถ5ประตูด้านหลังมันต้องแคบไหมคะแต่นี่คือไม่ได้แคบอย่างที่เราคิดเลยค่ะรถตลาดเอาง่ายเลยว่าราคานี้คุ้มสุดๆนะคะ ด้านหลังคุณหาด้านหลังก็ยังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ที่มาจากโรงงานนะคะเป็นสีดำนะตัดกับสีส้มเป็นไฮไลท์อย่างเงี้ยค่ะเดิมๆของเขาเลยนะคะแล้วก็ยังสามารถรองรับรถเข็นเด็กด้วยนะคะ ถึง2คันค่ะ2ฝั่งซ้ายขวานี่คือสัญลักษณ์ของเขานะคะนี่ตัวนี้ค่ะสองฝั่งซ้ายขวาแล้วมีสาย safety belt ให้ด้วยนะคะน้องบีชอบตรงที่ว่า คันนี้เขาสามารถพับเบาะได้นะแบบพับเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นแบบพับเรียบเลยนะคะจะไม่มีการแบ่งพับนะคะเดี๋ยวเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวบีไปเปิดด้านหลังด้านท้ายค่ะแล้วก็พับเบาะให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะแต่ก่อนที่จะไปนะบอกก่อนว่าตรงนี้ค่ะนี่ มีกระเป๋าหลังให้ด้วยทำไมไม่ทำมา2อัน ทำให้คนข้างๆแหละ <laughs> เขามีกระเป๋าหลังมาแต่บอกเลยว่ายังฟิตเปรี้ยเลยนะคุณหายังไม่มีการแบบว่าแหย่เอกสารอะไรเข้าไปเลยนะคือมันตึงมากอ่ะคือโอเคอ่ะคุณดูสวยอ่ะ โอ้คุ้มค่ะแล้วก็อ่ะฝั่งทางที่ประตูนะคะจะเป็นช่องลำโพงนะคะด้านหลังเห็นไหมคะสวยงามมากลำโพงไม่ขาดนะใครที่แบบว่าเฮ้ยสนใจหรือว่าอยู่ใกล้อยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ก็เข้ามาทดลองขับแล้วก็มาลองเปิดฟังเครื่องเสียงได้คุณนะเพราะว่าคันนี้นะคะพร้อมขายมากราคานี้จอดไม่นานไม่บอกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ แล้วเราก็อยู่ด้านหลังนะคุณหาเมื่อกี้ก็ลืมเปิดโชว์นะ <laughs> จะบอกว่าก่อนที่เราจะเปิดดูอย่างอื่นนะเนี่ยมาดูก่อนความเดิมของเขาสวยงามมากอ่ะนี่ขนาดแค่วิ่งผ่านน้ำมานะคุณนะคะจุดอาร์มาเขาก็ยังอยู่ครบนะคะแล้วก็แผ่นกันความร้อนด้านหลังก็ยังอยู่นะคะเหมือนเดิมค่ะอันนี้เอาไว้แบบเป็นมือล้วงเปิดนี่ด้านนี้ค่ะมือล้วงเปิดนะบางคนจะแบบดึงมาปิดนี่ไม่ต้องล้วงตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ตัวซีลตัวยางของเขาคุณหายางขอบนะคะก็ยัง สามารถใช้งานได้ปกตินะคุณหาเพราะว่ายังไม่เสื่อมสภาพเนี่ยค่ะไล่มาถึงตรงนี้เลยค่ะ ไล่มา ใครมีความสามารถจะแกะดูสามารถแกะได้นะบีไม่ว่า <laughs> แล้วก็การพับเบาะของเขาทุกคนด้านหลังนะคะพอเปิดด้านท้ายมาปุ๊บนะคะจะมีไฟนี่ไฟด้านหลังนะส่องสว่างให้แบบเป็นไม่มืดเกินไปนะบางทีเปิดตอนกลางคืนแล้วก็ จะเปิดด้านหลังก็ต้องกดด้านนี้ลงนะคะนี่ตรงนี้ค่ะ กดลงนะคะสองฝั่งซ้ายขวาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ หักลงไปเลย นี่เป็นไงคะอันนี้พับเบาะลงไปนะถ้าเกิดว่าใครที่มีคุณน้องๆคุณหนูๆนะคุณหาสามารถที่จะปูผ้านุ่มๆให้เขาได้มานั่งเล่นตรงนี้ได้หรือว่าลูกค้าจะใส่สัมภาระเป็นกระเป๋าเดินทางค่ะขนาดใหญ่ก็ยังสามารถใส่ได้ค่ะหรือว่าจะกลับบ้านทั้งทีจะขโมยข้าวในเล้าของคุณแม่ไปขายก็ยังสามารถบรรทุกของได้เยอะ <laughs> บรรทุกกระสอบข้าวได้เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อันนี้เป็นความกว้างขวางแล้วก็ประโยชน์ของแฮชแบ็ก <laughs> ขโมยข้าวไปขาย <laughs> แล้วก็ด้านนี้ค่ะอุปกรณ์ยางอะไหล่แม่แรงของเขาคุณหาก็ยังอยู่ครบนะคะแล้วก็สวยงามค่ะอันนี้คือหนูยังไม่ลงจาก ยังไม่ลงไปแตะพื้นเลยนะเนี่ยเห็นไหมใหม่มากสวยด้วยนะคะเนี่ยค่ะจุดก็ยังอยู่ครบเนี่ยจุดอาร์คใหม่ๆเลยนะเนี่ย อุปกรณ์มีครบนะคะแน่นอนเลยว่าวันที่ลูกค้ารับรถนะคะเราต้องมีการเช็ครถแล้วก็มีการ QC ให้ลูกค้ารอบคันอีกรอบหนึ่งแน่นอนจ้ะนี่แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นนะคะที่แบบเป็นรอยโป๊ะๆตรงเนี้ยอันนี้เป็นรอยมาจากโรงงานนะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่ว่ารถชนมาแล้วมาทำนะเนี่ย ด้านนี้ค่ะนี่สวยงามมากนะคะนี่ 1R คือฝั่งขวาเนี่ยค่ะเป็นรอยมาจากโรงงานนะคะเขามีการโป๊การทำมาให้เรานะคะ นี่สวยงามค่ะท้านะท้าให้มาดูรถที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่เลยนะคุณหาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูฝั่งห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคุณหา Toyota Yaris Hatchback 1.2J นะคุณอ่ะความเดิมของเขาเนี่ยน้องบีชอบตรงที่ว่าหนึ่งเลยรถยังไม่ได้ทำสี <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมไม่เคยมีการเกิดเหตุมาค่ะลูกค้าจ๋าจะบอกว่าเนี่ยค่ะฝากระโปรงของเขานะคะมีความเดิมนะคุณหาไม่ว่าจะเป็นตัวรูต่างๆนะคะยังมีเป็นแบบรูกลมคมกริบเลยค่ะแม้กระทั่งแผ่นสติกเกอร์ของเขานะคุณหาคันนี้นะคะก็ยังไม่มีการลอกเลยนะคะสติกเกอร์อันนี้ไม่ได้หาซื้อได้แบบว่าทั่วไปนะคุณมันต้องมากับรถเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆของตัวรถนะคุณหาก็ยังมากับเขาค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะอาจจะไม่ค่อยเห็นจุดอาร์คเท่าไหร่เพราะว่ารถมันก็ปีประมาณสัก 2015 นะคะแต่จะบอกว่าเจ้าของเขาก็ค่อนข้างที่จะดูแลดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาคุณอาจจะเป็น4สูบ16 วาล์วนะ4สูบแถวเรียง16 วาล์วนะ86 แรงม้าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณสัก23 โลลิตรได้นะคะคันนี้ว่าเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะเป็นรถที่ไม่เคยมีการติดแก๊สคุณหาเพราะว่าเดิมๆของเขาก็ ดูสวยแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ฝั่งทางคานหน้านะคุณคานเป็นคานเดิมนะคะไม่เคยมีการชนมาคุณหาถ้าเกิดว่าคานอยู่ข้างล่างอยู่ดีๆคานอยู่ข้างบนแสดงว่า คุณขึ้นคานนะคะไม่มีใครเอานั่นเองหยอก <laughs> ขำให้กับบุ๊กแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> อ่ะหยอกหยอกหยอกลูกค้ายังไม่ได้ขึ้นคาน คานคือคานรถคันหน้าจากคานหน้าตรงนี้นะคะนี่ แล้วก็ความอันนี้หูลูกค้าจ๋าพูดเลยว่านี่คือเดิมๆของเขาจริงๆนะคะแผ่นสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่จากด้านนี้ เห็นไหมคะนี่ จุด arc mark น็อตต่างๆก็ยังอยู่ครบนะคุณหาแล้วก็ในเรื่องของของเหลวนะคะเดี๋ยวทางเรานะคะก็จะมีโปรโมชั่นคุณหาวันที่ลูกค้ารับรถจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะอย่างเช่นเช็คว่าน้ำยาหล่อเย็นนะคะเท่ากับจุด mark หรือเปล่าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ ถ้าแบตเสื่อมนะทางร้านจะเปลี่ยนให้ลูกใหม่นะคุณคะเพราะจะมีการเช็คแบตเช็คค่าแบตให้ลูกค้าด้วยนะคะเอาง่ายๆเลยว่าของแถมนะเรามีให้แบบไม่กักกันเลยจ้าเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะรีวิว Toyota Yaris Hatchback กับน้องบีก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็อย่าลืมเข้ามาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะมาดูตัวจริงของรถกันได้นะคะย้ำนะคะว่านี่คือ Toyota Yaris Hatchback สีเทาสีเดิมจากโรงงานรถโฉมปี 2015 นะคะเป็นเครื่อง 1.2J ค่ะกับเลขไมล์วิ่งแค่ประมาณ 167,000 กว่ากิโลเมตรนะคะแล้วก็ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะแล้วก็ยังมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารฟรีค่ะโอนฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งานฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกคนค่ะนานถึง 5 ปีเต็มเลยนะคะแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีค่ะแล้วก็บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงสามารถ service ได้ทั่วประเทศไทยนะคะเดี๋ยวขอย้ำนะคะว่าตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนะนานถึง 5 ปีเต็มเลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่แบบเฮ้ยสนใจอ่ะอยากจะเข้ามาทดลองขับแล้วก็มาดูตัวจริงที่ร้านนะคะยินดีค่ะไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะอยู่ที่โซนพัทยาใต้นะคะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0868998968 นะคะหรือจะโทรมาที่ โทรแล้ว <laughs> หรือจะเข้ามาที่ไลน์ก็ได้นะคุณหาถ้าเป็นไลน์นะคะใส่ @mc99 ด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางอื่นๆค่ะอย่างเช่นแบบเป็น Facebook TikTok Line Instagram เว็บไซต์นะคุณหา search ว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่ก็เจอเราแน่นอนนะคะตัวพ่อพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่แล้วเจอกันค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้องไม่ค่ะเราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา